ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาของนักศึกษาอีกเช่นเคย คือลักษณะปัญหาเหล่านี้พวกพวกนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาจะถามเมื่ออาตมาไปบรรยายอบรม ถามเป็นตั้งๆเลย ตอบไม่เสร็จนะฮะบางทีตั้งแกขอต่อเวลาไปอีกตั้งครึ่งชั่วโมงหรือบางทีหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็ตอบไม่สดไม่เสร็จเพราะว่า เรื่องมันยาวเหลือเกินถามมากเหลือเกิน ว่าเราก็เก็บออกมาเป็นสำเนา แล้วก็จะมีพระบ้างเจ้าหน้าที่บ้างนะฮะเขาพิมพ์แล้วก็จัดหมวดหมู่ก็พิมพ์ พิมพ์ออกมาที่นำมาตอบเนี่ยตอบตามที่ท่านพิมพ์เอาไว้เราจะเห็นว่าลักษณะของปัญหาคือเลยเกาะกลุ่ม เกาะกลุ่มเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์ ต่อไปนี่อยู่ในกลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาซึ่งรู้สึกว่าออกไปสู่หลักธรรมชัดเจนมากขึ้น เธอถามว่า ในทัศนะของท่านคิดว่าควรนำหลักธรรมะหรือหลักคุณธรรมใดบ้างที่จะให้การศึกษาอบรมสั่งสอนให้เด็กเยาวชนได้มีความคิดความเข้าใจสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อไม่ให้ เกิดปัญหาต่อตนเองครอบครัวและสังคม สำหรับเด็กนี่ไม่ต้องเอามากหรอก เรียนดีประพฤติดีและอย่าดื้อนะฮะเอาขนาดอันนี้เรียกว่าเด็กระดับป หกลงมาเนี่ยเอาขนาดเนี้ย เรียนดีประพฤติดีอย่าดื้อ เพราะว่าเรายังไม่ได้ชัดเจนในเรื่องอะไรหรอก ฟังพ่อแม่เขาบ้างฟังครูบาอาจารย์บ้าง ฟังผู้ใหญ่บ้าง หรือแม้แต่ว่าหนังสือเอกสารต่างๆก็อ่านๆก็ฟังฟังไว้ พ่อแม่ครูผู้การุณประคุณล้นทุกๆคนทราบเป็นจักเป็นสักขีท่านพร่ำสอนวนสั่งด้วยหวังดี ควรเปรมปรีปฏิบัติอย่าขัดใจ ทีนี้ถ้าโตขึ้นไปกว่านั้นเอาขนาดนี้ขนาดนักศึกษาเนี่ยนะครับ ทำยังไงฮะซื่อสัตย์กตัญญูรู้หน้าที่ พลเมืองดีรักชาติศาสนา นั่นคือเป้าหมาย เป็นพลเมืองดีแล้วก็รักชาติรักศาสนา และจากความเป็นพลเมืองดีนี่เองมันจะดึงเอาสิ่งดีงามต่างๆมาเองเพราะเรามีวุฒิภาวะพอแล้ว ทำยังไงจะเป็นพลเมืองดี หรือว่าทำยังไงจะเป็นคนรักชาติรักศาสนาจริงๆอ่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะ ค่อนข้างใหญ่คือไปปัตตานีมันที่จริงถ้านับชั่วโมงก็ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ ก็ประมาณสักยี่สิบกว่าชั่วโมง เราได้อะไรเยอะเลย ได้หลักความคิดได้อะไรต่ออะไรเยอะ เพราะเราพบเห็นบ้างนะสอบถามบ้างแล้วคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยเป็นคนที่ เข้าถึงปัญหาเรื่องเหล่านั้น เพราะงั้นก็ทำให้ เราเห็นว่าถ้าคนเราเนี่ยนะฮะ ซื่อสัตย์กตัญญูรู้หน้าที่ซื่อสัตย์ในฐานเลย ฐานจิตใจคือสัตว์บางอย่างเนี่ยเป็นสัจจวาจาบางอย่างเป็นสัตยาธิฐานบางอย่างเป็นสัจจะปฏิญญา ทีนี้ถ้าเราทำได้ตรงนั้นก็เกลียวซื่อสัตย์ คำเดียวนะฮะซื่อสัตย์คำเดียวเลย แล้วก็ทำให้เรามองสังเกตว่า จังหวัดชายแดนเนี่ย ถ้าไม่มีกองทหารไม่มีหน่วยงานราชการไม่มีวัด คนไทยอยู่ได้หรือเปล่า นี่เรื่องที่น่าคิดนะฮะ เพราะเราดูว่าคนไทยแท้ๆเนี่ยก็จ้อยร่อยมากเลย ไทยพุทธนะฮะ ไทยพุทธ คือที่จริงเนี่ยประเด็นตรงนี้อาตมาอย่างนึกว่า เราน่าจะไปทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนว่าอิสลามนะเป็นชื่อศาสนาไม่ใช่ชื่อชนชาติ ทุกคนนี่คือคนไทยนะฮะ แล้วถ้าเอาจะสายเลือดกันเมืองไทยก็เป็นเมืองท่านะฮะ ไม่มีใครที่เชื้อสายไม่ปนหรอกทุกคนปนกันทั้งนั้นนะ เราเห็นว่าเรามาจากมอญก็มีมาจากพม่าก็มีมาจากแขกอินเดียก็มีมาจากลาวก็เยอะนะมาจากเขมรก็เยอะคือเชื้อสายเราเยอะเลย ในเมืองไทยเนี่ย ชนเผ่ามันเยอะถ้าเอาจะเอาเอาอย่างนั้นมันก็เลิกกันนะ เพราะงั้นไทยก็ทุกคนก็คือไทยนับถือศาสนาต่างกันแล้วเคารพกัน เคารพสิทธิ เคารพเสรีภาพเคารพหน้าที่ของกันและกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าซื่อสัตย์กตัญญูรู้หน้าที่ เอาสามอย่าง ทีนี้พลเมืองดีนั้นเป็นเป้ารักชาตินั้นเป็นการพิสูจน์ถึงซื่อสัตย์กตัญญูรู้หน้าที่ เพราะอะไรเพราะเราเกิดมาอาศัยชาติ เราเกิดมาอาศัยศาสนาศาสนาก็มีอยู่ก่อน ชาติเรามีอยู่ก่อน เรามาทีหลัง นะอย่างที่ ชอบตั้งปัญหาให้เด็กแกแกคิดเด็กชุดนี้ก็เหมือนกันนะเราก็ตั้งปัญหา บอกว่าพวกเธอคิดนะ ไม่อธิบายหรอกเพราะเรื่องมันง่ายเกินไม่รู้จะอธิบายยังไง ว่าพ่อแม่ก็แต่งงานกันแล้วเนี่ยเขาไม่มีเราเนี่ยมันเขาไม่มีลูกเขาไม่มีลูกเนี่ย ก็อยู่ได้ไหม พอดีวันก่อนไปเจอหลานชายกับหลานสะใภ้อายุก็ห้าสิบเจ็ดทั้งคู่ ก็ถามปรากฏว่ายังไม่มีลูกบอกเออมันก็อยู่กันได้ดีนี่นะ ก็อยู่กันได้ดีก็ก็มีความสุขดีแล้วก็ถามก็ตอบไปอีกรอบหนึ่งว่า เราเนี่ยถ้าไม่มีพ่อแม่เนี่ยเราจะเกิดมาได้ไหม แล้วก็สามเนี่ย ถ้าพ่อแม่เราไม่เป็นคนเนี่ยเรามีสิทธิ์เกิดเป็นคนได้ไหม คือให้ให้ให้ได้คิดว่าเราเป็นผู้อาศัย อาศัยชาติอาศัยพ่อแม่อาศัยพ่อแม่ก็อาศัยชาติก็อาศัยต่อกันเพราะฉะนั้นสำนึกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ใช่สำนวนพูดเล่น แต่เห็นนักวิชาการวันก่อนเนี่ยหาว่าเป็นสำนวนพูดเล่นๆมันไม่ใช่มันเป็นการยึดโยงนะเป็นการยึดโยงชาติศาสนาเนี่ยเป็นตัวยึดโยงเลย แล้วประเทศเราก็มีสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่มั่นคงหนักแน่น เพราะฉะนั้นถ้าเราซื่อสัตย์มันก็ซื่อสัตย์ต่อชาติต่อศาสนาต่อพระมหากษัตริย์ซื่อสัตย์ต่อตนเองซื่อสัตย์ต่อสกุลวงศ์มันก็ไปหมดเลยแหละ แล้วกตัญญูรู้คุณของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เห็นไหมฮะรู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พ่อแม่ปู่ย่าตายายรู้คุณกตัญญู รู้หน้าที่ตอนนี้เราเป็นใครมีหน้าที่ยังไงเราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะทำอะไรกันแน่ก็ขึ้นอยู่กับจุดที่เราสัมผัสในแต่ละขณะเนี่ย เราสัมผัสกับใครเราสัมผัสกับพ่อแม่เราก็ทำหน้าที่อย่างหนึ่งสัมผัสกับงานก็ทำหน้าที่อย่างหนึ่งขับรถก็ทำหน้าที่อย่างหนึ่ง แต่ต้องซื่อสัตย์กตัญญูรู้หน้าที่ และนั่นก็คือพลเมืองดี แสดงพิสูจน์โดยการรักชาติศาสนาแล้วพร้อมจะเสียสละเพื่อชาติศาสนา ทำยังไงจะทำได้ ก็ขอให้นึกถึงโครงพระราชนิพนธ์สยมานุสติ แต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะในวงการทหารเอามาเผยแพร่เฉพาะหมวดที่บทที่สามกับบทที่สี่ แต่มายังมองว่าบทที่หนึ่งเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าคนเกิดสำนึกได้อย่างนั้นนะมันไปได้เองไม่ต้องไปห่วงยุ่งมันหรอกเพราะมันเพาะเชื้อ สำนึกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไว้แล้ว รักราชจงจิตน้อมภักดีท่านนารักสถาบันพระมหากษัตริย์แสดงความภักดีแต่นั้นเอง แสดงความจงรักภักดีเท่านั้น รักชาติกอบกรณีแน่ไว้ทำหน้าที่ให้ดี ทำหน้าที่ของเราเนี่ยหน้าที่ของพลเมืองดีนี่แหละ เรามีหน้าที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะก็ทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีก็แล้วกัน อย่าสร้างปัญหา เมื่อก็ภาพม็อบต่างๆเนี่ย กี่ปีมาแล้วตั้งแต่สมัยคึกฤทธิ์สมัยไหนเนี่ย บริเวณตรงนั้นนะไม่น่ารื่นรมใจเลย ทำไมไม่พูดกันเสียให้รู้เรื่องแล้วก็ยอมรับความจริงแล้วก็แก้ไขกันโดยเหตุโดยผลไม่ใช่ว่าข่มขู่คุกคามทำตัวเป็นอภิสิทธิชน คือมันน่าหดหู่ที่ว่าทำไมจะต้องทำตัวเป็นอภิสิทธิชน เรียกร้องก็เรียกร้องเป็นสิทธิ์ที่จะเรียกร้องแต่ไม่คนเรียกร้องไม่ใช่อภิสิทธิชนนะ มันต้องเรียกร้องตามสิทธิที่เรามีเท่านั้นเอง แล้วก็ทำนอกเหนือจากสิทธิตรงนั้นไม่ได้ รักชาติกอบกรณีแน่ไว้หน้าที่เราเป็นยังไงต่อชาติเราก็ทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดี รักศาสตร์กอบบุญตรีสุจริตท่วนเถิดเห็นไหมเป็นหลักกรรมเฉยๆรักศาสนาไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรต่ออะไรนะ วันก่อนเนี่ยฟังนั่งมาจากลงจากเครื่องแล้วก็นั่งฟังรายการก็สัมภาษณ์ วิทยากรก็เหลือเกินนะฮะ เรียกร้องอ ออะไรอบตนะฮะ บอกว่าอย่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นอย่าสร้างวัดอย่าสร้างอะไรนะเอามาช่วยเด็กกัน เกินไปพูดอย่างนั้นมันไม่รับผิดชอบ งานคนละงานนะ งานคนละงานนะบอกกินแต่ข้าวนะไม่ต้องล้างเท้าเรามันคนละเรื่องกันนะ แต่ความเป็นชีวิตนั้นมันมีทั้งข้าวทั้งเท้านะฮะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าพูดระดับรองศาสตราจารย์เลย เป็นการทำพลาดในเชิงวิชาการแต่ว่าห้ามปรามไม่ให้ทำความดีอย่างอื่นนอกจากมาเลี้ยงเด็ก เดี๋ยวสมมติว่าคนทั้งโลกเนี่ยมาเลี้ยงเด็กเนี่ย เอาเอาทรัพย์สมบัติทั้งปวงมาเลี้ยงเด็กให้หมดเอาอย่างนั้นเหรอ อันนี้คือคือคือคิดจะเอาแต่ได้ โดยไม่มองเหตุผลว่ามันเป็นไปได้หรือที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวอ่ะ บ้านเมืองไม่ได้มีเฉพาะเด็ก บ้านเมืองมีคนแก่บ้านเมืองมีชาติมีศาสนามีงานต่างๆอันเด็กอันนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็บอกว่ารักชาติกอบกรณีแน่ไว้อะใครมีหน้าที่ยังไงก็ทำกันไป รักศาสตร์กอบบุญตรีสุจริตท่วนเถิดเนี่ยมา และศาสนาเขาไม่ได้เน้น แต่ว่าการให้ทานนั้นเป็นหนึ่งในเหตุให้จะมีความเจริญ เราต้องการเราก็สร้างขึ้น แต่ถ้าเราไม่ต้องการก็แล้วไป แล้วก็สอนให้ก่อบุญตรีสุจริต ก่อบุญสามประการนะฮะแล้วก็สุจริตสามประการในกายประจาใจ บุญก็ทานศีลภาวนา รักศักดิ์จงจิตให้โลกสองสรรเสริญ เห็นไหมนึกถึงศักดิ์ศรีของตัวเองเป็นลูกมีลูกดีเป็นสีสง่าหน้ายติวงศ์พงศาไปผ่องใสเนี่ย เราก็รักศักดิ์ศรีของเรา แล้วก็ ปฏิบัติว่าตัวตายแต่ชื่อเสียงเกียรติภูมิยังอยู่ แล้วก็คนดีนำมายกย่องนำมากล่าวขวัญกันนำมาสรรเสริญกัน นั่นก็คือการ การทำ เราเมื่อก่อนเนี่ยเราเรียกเราเรียกธรรมจริยาแปลว่าการประพฤติซึ่งธรรมเป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ของคน เมื่อนี้เราก็ไปชื่นชมกับฝรั่งเราเรียกว่าจริยศึกษา แปลว่า ศึกษาเรื่องสิ่งที่ควรประพฤติเรียกว่าจริยธรรมแปลว่าธรรมที่ควรประพฤติมีลักษณะเป็นข้อเสนอแนะ ก็ถือว่าแปลกนะฮะ ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งมันประพฤติธรรมก็ประพฤติแล้วไม่ต้องเสนอแนะ เอาตัดทิ้งเสียแล้วเอามาเป็นการเสนอแนะยังไม่ได้ประพฤตินะเป็นการเสนอแนะ แล้วก็ชื่นชมโดยวิธีการในการเสนอแนะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลก คุณธรรมเหล่านี้ก็พอแล้วนะเอาเด็กเล็กๆเอา เรียนดีประพฤติดีไม่ดื้อไม่ดื้อนั่นแหละจะเป็นนำไปสู่ปัญหาเยอะเลย เพราะคนพร้อมที่จะสั่งสอนพอมาถึงโตขึ้นมาหน่อยซื่อสัตย์กตัญญูรู้หน้าที่ที่จริงมีแค่สามข้อเนี่ยฮะ พลเมืองดีรักชาติศาสนานั้นมันพิสูจน์ความซื่อสัตย์กตัญญูรู้หน้าที่แต่นั้นเอง แล้วโตขึ้นไปกว่านั้น เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ครองเรือนแล้วเนี่ยนะ เราเห็นว่าหนึ่งอย่าประมาทในการใช้ปัญญา สอง ให้พยายามรักษาสัจจะ สามให้เพิ่มพูนน้ำใจเสียสละ ประโยชน์สุขกระจายออกไป แล้วก็ให้ ศึกษาทางที่จะให้เกิดความสงบ พระเจ้าทรงสอนในรูปของอธิฐานธรรมคือธรรมะที่เป็นเรือนใจเป็นหลักใจของคนทั้งหลาย ทีนี้สมมติว่าเนี่ยสองข้อนั้นเราไม่ต้องเอาเลย เราจะเอาแค่สี่ข้อเนี้ย ก็คือกัน พอปฏิบัติไปแล้วก็คือกันผลมันจะออกมาเหมือนกัน หรือเราอาจจะเปลี่ยนตรงนี้เลย ไม่เอาตัวเนี้ยเอาไปสัจจะ มีสัจจะมีขันติ มีธรรมะมีธรรมะคือการฝึกปรืออบรมตัวเองหักห้ามใจตัวเองข่มใจตัวเองมีขันติอดกลั้นอดทนทนทาน แล้วก็มีจาคะสละให้ปันผลก็ออกมาคือกัน คือธรรมะเนี่ยขอให้บ่ายหน้าไปสู่ธรรมะเท่านั้นเอง แล้วมันจะมีจุดบรรจบของมัน นั่นก็เหมือนกับแม่น้ำร้อยสายอย่างที่เคยยกตัวอย่างอยู่เสมอว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไปลงทะเลเอง ขอให้จับหลักให้มั่นสักข้อหนึ่งก็แล้วกันชุดไหนก็ได้นะก็ไม่ได้ว่ากัน ต้องฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี